สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของการเดินทางที่ไปพร้อมกับความสวยนะคะ
หยุดนิ่งเบอร์นี้เลยทุกคน
และเราจะสวยไปด้วยกันกับหมอแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง วันนี้นะคะเป็นการเดินทางแรกของเราที่ผมจะพาทุกคนไปทวีปแอฟริกา การเดินทางนี้เนี่ยจริงๆแล้วจุดหมายปลายทางเนี่ยอยู่ที่ประเทศเคนยา แต่ว่าเราจะใช้สายการบิน Ethiopian Airlines ในการเดินทางครั้งนี้จากกรุงเทพสู่นคร Addis Ababa ที่ประเทศเอธิโอเปียค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะครั้งนี้เนี่ยเรามาสายการบินเอธิโอเปีย ไม่เคยนั่งเหมือนกันนะ เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ไปเปลี่ยนเครื่องที่เอธิโอเปียด้วยนะ เราจะได้ไปดูบรรยากาศว่าสนามบินบ้านเขา คนเขาเป็นอะไรยังไงอย่างไรคะ อยู่ terminal อะไรสักอย่าง S100 2H สายการบินประจำชาติของแต่ละประเทศเขามักจะใส่กลิ่นอายหรือว่าเอกลักษณ์ประจำชาติของเขาไปในเครื่องบินด้วยนะคะ สายการบิน Ethiopian Airlines เนี่ยได้แสดงถึงสีของธงชาติเอธิโอเปียได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดง บน Amenity Kit หรือว่าถุงยางชีพเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ของธงประเทศเอธิโอเปียเช่นเดียวกันผ้าห่มเนี่ยก็เป็นสองสีข้างหนึ่งเป็นสีเหลืองข้างหนึ่งเป็นสีเขียว แล้วก็เข้ากันกับเบาะสีแดงเช่นเดียวกันค่ะ
เลิศอยู่ค่ะโอ้ยเขามีถุงเท้า แล้วก็มีแบบเวอร์ชั่นกันลื่นนี้ด้วยนะคะผ้าปิดตา มีปากกา มีลิปมัน ที่อุดหู earplug แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็หวีค่ะ simple มากๆเลยทุกคน ไม่มี hand cream โชคดีเอา hand cream มาด้วย
นี่จอก็โอเคนะ ที่ชอบก็คือมีอันนี้ด้วย เนี่ยสามารถเอา iPad เอาโทรศัพท์อะไรเงี้ยใส่ได้ แต่นี่ ไอ้รูเนี้ยว่ามันเล็กเกินไปนิดนึงนะ ดูดิ ขาเล็กๆของเรากำลังพอดี แต่ขาคนโตๆอาจจะแบบไม่ค่อย work ก็ได้นะ อาจจะอึดอัดหน่อย แต่โดยรวมก็โอเค
นี่ มีปลั๊กไฟแบบอิ่มหนำสำราญมาก มีทั้งปลั๊กนะคะ แล้วก็ยังมี USB นี่อีกเนี่ย แล้วก็มีไฟอ่านหนังสือนะ นี่โอ้ยมีตุ่มแบบ ปรับเตียงนอนตรงนี้ด้วย เลิศ ประสบการณ์ Ethiopian Air ครั้งแรกในชีวิตเขาบอกว่าเป็นสายการบินเก้าอี้สีแดงนะ เป็นแบบมีชื่อเสียงมากเป็นเก้าอี้สีแดง วัตถุเนี่ยก็แบบไม่ได้เป็นหนังนะ เป็นผ้า ทุกอย่าง simple หมด เราก็ได้กลิ่นเครื่องเทศของอาหารด้วย
เป็นคนจมูกดีมาก คลินิกมีกลิ่นอาหารนะ ทายถูกด้วยเมนูอะไร
ก็ได้กลิ่นเครื่องเทศ
ของอาหารด้วย
ก็ลุ้นมากเลยอ่ะ หมอปาล์มเนี่ยเขามีเพจของเขานะ เขากระซิบมาว่าอาหารอาจจะกินยากหน่อย มาละอุปกรณ์นี่ค่ะ อุปกรณ์ของเรา นี่ มอสให้เตรียมมาให้10แผ่น แต่มอสไม่เตรียมให้เลยสักแผ่นหนึ่งเนี่ยต้องไปหาที่บ้านมาแล้วก็เป็นจังแซมุนด้วยเนี่ย มาร์คไฟ วัตถุสูญหาย <laughs> มันจับหน้าไม่ได้นะคะ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยเชื่อเรื่องมาร์กหน้าบนเครื่องบินเลยนะ แต่ว่าตั้งแต่ได้เริ่มมาร์กหน้าบนเครื่องบินครั้งแรกเนี่ย ชีวิตก็ดีมาก ตื่นมาหน้าไม่เหี่ยว คือแบบดีมากๆค่ะ ก็เลยพกมาด้วย แล้วมันก็จะมีเหลือๆเราก็แอบเสียดายนะ เอามาทาแขนอะไรอย่างนี้อ่ะมา ทาแขนกันเถอะ Good morning ค่ะ นี่คือเมนูอาหารนะ สั่งเนื้อไปนะ แต่เหมือนหน้าตาแบบไก่มากเลย อ๋อใช่ มีอีก อาหารเช้าของเราทุกคน นี่ค่ะ อาหารเช้าของเรา <laughs> ก่อนอื่นต้องชิมวัตถุที่ไม่รู้ว่าไก่หรือเนื้อก่อนเลย ไก่ อันนี้เนี่ยสั่งเนื้อไปนะ แต่เหมือนหน้าตาแบบไก่มากเลย สั่งเนื้อแต่เสิร์ฟไก่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็โอเค ไก่แห้งๆ ถึงแม้จะแห้งไปนิดนึง แห้งเลย ไม่มีน้ำสลัดมาให้นะ แอบงงอยู่ เมื่อกี้เราแอบเห็นคนข้างๆกินสลัดอย่างแบบอร่อยมาก แต่ว่าไม่มีน้ำสลัด แต่ที่อย่างหนึ่งเนี่ยที่ประทับใจเนี่ยก็คือนี่เลย ผลไม้ อยากให้การบินไทยเสิร์ฟอะไรแบบนี้บ้าง เสิร์ฟผลไม้ไทยเนี่ยโอ้ยมีเงาะด้วยเนี่ย รสก็ไม่แย่เนาะ รู้สึกว่าเป็นมื้ออาหารที่พอดีกับผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่ถ้าผู้ชายตัวโตน่าจะไม่อิ่มอ่ะ นี่เมนูอาหารเช้า เอ้ยไม่ใช่ อาหารเย็น มี starter อ๋อเมื่อกี้คือ starter ก็ไม่แย่เนาะ รู้สึกว่าเป็นมื้ออาหารที่พอดีกับผู้หญิงตัวเล็กๆ ผู้ชายตัวโตน่าจะไม่อิ่มอ่ะ Main dish ยังไม่ได้กินนี่ เอาไปว่าเขาซะงั้น มาแล้วค่ะ breakfast ของเรา ดูดีนะ แต่เน็ตก็รอไปเปิดไม่ได้นะคะ อุตส่าห์ได้รหัสมาแต่ก็นะ ได้เท่านี้แหละ มาแล้วค่ะ lemon iced tea นะคะตอนแรกตกใจคิดว่าจะเสิร์ฟน้ำส้ม เลมอนกับ tea กับไอซ์ไม่มีน้ำตาล แต่ก็ดีนะ ไม่มีน้ำตาล เลิศอยู่
ตอนนี้เราก็มาถึงประเทศเอธิโอเปียแล้วนะคะ เรารอต่อเครื่องบินไปที่ประเทศเคนยา ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยการเดินเล่นบนสนามบิน ดูว่าเขามีอะไรขายกันก็เป็นหน้าที่ของเราค่ะ สิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากๆนะคะก็คือเขามีขายกาแฟเยอะมากนะประเทศเอธิโอเปียนะคะ ถือว่าเป็นประเทศต้นกำเนิดของกาแฟเลยคำว่า coffee cafe cafe นะคะ มาจากภาษาท้องถิ่นของเอธิโอเปียที่หมายถึงกาแฟนั่นเอง
ขายของ local
แล้วนอกจากนี้นะคะก็จะมีขายของท้องถิ่นของเขา
เครื่องหนังขาย
ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหนังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเข็มขัด แล้วก็สุดท้ายนะคะอุมพาไปเยี่ยมเยือนร้านขายยาค่ะ
Antihistamine which brand that you have แล้วก็ได้มาแค่นี้เลย
ร้านขายยาที่ประเทศเอธิโอเปียสามารถขายยาแก้แพ้ให้เราได้แต่ว่าไม่สามารถขายยาปฏิชีวนะให้เราได้
เซราวีปลอกหมอนแล้วก็ มีแบบ
ยาแก้แพ้ที่ผมซื้อวันนี้เนี่ยก็คือลอราทาดีนแล้วก็เซเทริซีนค่ะ
ไม่ขายยาด้วย เราแบบมาดูดีกว่า ขอโทษนะ เนื่องจากว่าตอนที่เราอยู่บนเครื่องบินนะ คือแบบโอ้โห คันคอ คันจมูก น้ำมูกไหล ลืมเอายาแก้แพ้มา ปกติอะส่วนตัวกินเทลฟาสอะจะแบบดีที่สุด แต่ว่าเขาไม่มีก็เอามาก่อนกันตาย
กันตาย
เพราะว่าถ้าเกิดแบบคันคอจมูกน้ำมูกไหลอะไรเงี้ย คือแบบทำให้การเที่ยวของเราไม่สบาย
แล้วก็เรื่องอาหารนะคะ บอกเลยว่าอุมาอาจจะเป็นคนทานยากนิดนึง
มีอะไรบ้างเผื่อจะได้แบบเตรียมพร้อมว่าควรกินไม่กินอะไรยังไง
เป็นคนติดอาหารไทยแล้วก็ไปลองชิมอาหารแอฟริกาที่ Lounge Ethiopian Airlines รสชาติและ
มาชิมกันว่า รสชาติจะเป็นยังไง
Everything Jingle Bell เนี่ยมันคล้ายคลึงกับอาหารไทยมากๆเลย
รสชาติคล้าย เลิศอยู่เนื้อผัดพริกแกงดี กิจกรรมที่ห้ามพลาดใน lounge ของประเทศอิธิโอเปียนะคะ เขาเสิร์ฟ traditional coffee ค่ะทุกคน
พิธีชงกาแฟของเอธิโอเปียนะคะ ได้รับยกย่องให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม องค์การยูเนสโกเนี่ยก็คือบันทึกไว้ปี 2013 การต้มกาแฟ 3 ครั้งของเขานะคะ หมายถึงจุดเริ่มต้นดำเนินไปแล้วก็สิ้นสุด โดยที่การชงกาแฟครั้งแรกชื่อว่าอาโบ ครั้งที่ 2 นะคะคือโทนาเขาก็แค่เติมน้ำลงไปในกาอันเดิม แล้วก็ต้มใหม่ครั้งหนึ่งสำหรับครั้งที่ 3 นะคะ เรียกว่าบารากาเป็นครั้งสุดท้ายรสกาแฟจะอ่อนมาก แต่ว่ายังคงความหอมอยู่
ไลฟ์ไปด้วย ไฮไลท์ของวันนี้เนี่ยไม่ใช่เครื่องสำอางและผิวสวยนะคะ แต่เป็นกาแฟในถ้วยชาแบบนี้ค่ะทุกคน
ตัวกาแฟเองเนี่ยที่เห็นมีสีดำนะคะ มันจะมีสาร antioxidant กลุ่มโพลีฟีนอลให้กับผิวของเรา แต่ว่าเวลาทุกครั้งที่เราดื่มกาแฟก็จะต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าฤทธิ์ของกาแฟเนี่ยมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะด้วย และที่สำคัญสุดท้ายนะคะ งานวิจัยหลายฉบับมากบอกว่ากาแฟเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพแต่เมื่อไหร่ที่คุณดื่มเกินวันละ 4 แก้ว
ไม่รู้ว่าคาเฟอีนแรงแค่ไหน เสิร์ฟแก้วที่ ด้วย
อาจจะมีปัญหากับสุขภาพได้ ดังนั้นเนี่ยการดื่มกาแฟก็อย่าลืมดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ
ดีนะ ไม่แย่ fruity อมเปรี้ยวเล็กน้อย ไม่ขม สดชื่นนะ
การเดินทางต่อไปของเรานะคะ ก็คือการเดินทางไปยังประเทศเคนยาจุดมุ่งหมายปลายทางในที่นี้เนี่ยก็คือการไป
เขาก็เอารถมารับมันไม่ใช่เป็นรถตู้ พวงมาลัยด้านเดียวกันกับไทยเลยนะไม่รู้ว่าจะเห็นตัวเราเฮ้ย
game drive เพื่อจะดู Big Five สัตว์ทั้ง 5 และที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยก็คือเราจะได้เห็นฉากแอคชั่นของสิ่งมีชีวิตในการใช้ชีวิตจริงๆในป่าของสัตว์เหล่านี้ด้วย
แบบตัวอะไรก็
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ